สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับครูไก่เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูไก่จะมีกิจกรรมการทดลองอะไรสนุกๆมาฝากเด็กๆบ้าง นะคะ เมื่อวานนี้คุณครูไก่ได้แอบเห็นนะคะ ว่าคุณครูตะพาเด็กๆทดลองอะไรนะคะ สนุกกับฟองสบู่ใช่ไหมคะ เด็กๆคะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆได้ทดลองกันหรือยัง เมื่อทดลองแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆถ่ายรูปสวยๆส่งมาให้คุณครูที่ห้องคลาสรูมกันนะคะเด็กๆคะนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะสนุกกับฟองนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ กิจกรรมอะไรนั้น เดี๋ยวคุณครูค่อยพาเด็กๆไปสนุกค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนวันนี้ เรามาเบนยิมกันก่อนนะคะ วันนี้คุณครูไก่จะพาเด็กๆเบนยิม กรรไกรไข่ผ้าไหมกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วอ้าว กำมือขึ้นมาค่ะสองข้างนะคะ เราจะทำสองมือพร้อมๆกันนะคะเด็กๆคะ เป็นไข่กันนะคะ พร้อมแล้ว one two three ไข่ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 52 บาทหนึ่งใบ ไข่กรรไกร ไข่ผ้าไหม ยอดเยี่ยมมากค่ะเด็กๆค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกำมือขึ้นมาสองมือ one two three ไข่กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 52 บาทหนึ่งใบ ไข่กรรไกร ไข่ผ้าไหม ยอดเยี่ยมมากค่ะปรบมือให้ตัวเองดังๆด้วยค่ะ วันนี้คุณครูไก่จะพาเด็กๆไป ทำกิจกรรมสนุกๆอะไรนั้น เราไปดูกันนะคะ กิจกรรมสนุกๆวันนี้ของคุณครูไก่จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ พูดได้หรือยังนะรอสักครู่ค่ะ มาแล้ว เดี๋ยวปึ๊บ สัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ หน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้นะคะ เดี๋ยวเด็กคุณครูไก่จะพาเด็กๆไปทำการทดลองอะไรนะ พาเด็กๆเป็นนักวิทยาศาสตร์ และพาเด็กๆทำการทดลองเกี่ยวกับอะไรเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ รอสักครู่นะคะเด็กๆคะ อ้าวไปไหนล่ะ แป๊บหนึ่ง นะคะ ใน นะคะ กิจกรรมวันนี้เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะว่า ในสังเกตดูดีๆว่านะคะเด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ อันนี้เป็นเมล็ดอะไรนะเมล็ดถั่วใช่ไหมคะถั่วยิ้มได้นะคะ วันนี้คุณครูไก่ก็จะพาเด็กๆไปทำการทดลองเกี่ยวกับ ชื่อเรื่องว่าเมล็ดพืชเต้นระบำนั่นเองนะคะเด็กๆคะเด็กๆสงสัยไหมคะว่าคุณครูไก่บอกว่าจะพาเด็กๆทดลองเกี่ยวกับ เมล็ดพืชเต้นระบำอ้าวเมล็ดพืชนะคะจะเต้นระบำได้อย่างไรล่ะ นะคะเด็กๆสนใจไหมคะสงสัยไหม นะคะวัตถุประสงค์ที่คุณครูจะให้เด็กๆทดลองในวันนี้นั่นก็คือ 1 เพื่อให้เด็กๆสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะว่าเมล็ดพืชเต้นระบำได้อย่างไรนะคะ 2 เพื่อให้เด็กๆสังเกตแล้วก็เปรียบเทียบนะคะว่าขณะทำการทดลองนะคะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นในขณะที่เด็กๆกำลังทำการทดลองนะคะดังนั้นแล้วเด็กๆคะเด็กๆต้องตั้งใจฟังดีๆแล้วก็ตั้งใจดูดีๆนะคะเด็กๆจะได้สังเกตและตอบคำถามคุณครูได้ค่ะนอกจากตอบคำถามได้แล้วนะคะเด็กๆยังจะ สามารถทดลองได้ด้วยตนเองด้วยค่ะนะคะทีนี้เราไปทำการทดลองกันนะคะ อันดับแรกนะคะลูกค่ะเราจะต้องนะคะมารู้จักเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการทดลองก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะวันนี้คุณครูไก่เอาเมล็ดพืชที่มีชื่อว่าถั่วเขียวนะคะเด็กๆมาดูซิว่าหน้าตาถั่วเขียวเป็นอย่างไรถั่วเขียวก็จะมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะมีสีเขียวนะคะ นะคะ ต่อไป ถั่วแดงถั่วแดงก็จะมีลักษณะเม็ดเรียวๆโตโตนิดนึงนะคะโตกว่าเมล็ดถั่วเขียวนะคะแล้วก็มีลักษณะเมล็ดสีแดงนะคะนะคะสีของถั่วทั้งสองชนิดนี้นะคะเป็นสีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะคุณครูไม่ได้ไปย้อมสีถั่วนะคะลูกมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะเขาเรียกว่าเมล็ดถั่วแดงและก็เมล็ดถั่วเขียวค่ะ นอกจากมีเมล็ดถั่วเป็นเมล็ดพืชแล้วยังมีอุปกรณ์อะไรอีกนะคะอุปกรณ์การทดลองนะคะก็จะมีน้ำเปล่านะคะแล้วก็น้ำโซดา อ้าวเอามาทำไมล่ะคะคุณครูไก่น้ำเปล่ากับน้ำโซดาเนี่ย ก็มาทำการทดลองนั่นไง นะคะนอกจากน้ำเปล่าน้ำโซดาแล้วคุณครูก็ยังมีอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ให้เด็กๆทำการทดลองนั่นก็คือแก้วน้ำนะคะแก้วน้ำเด็กๆจะต้องใช้แก้วน้ำที่มีลักษณะใสนะคะลูกใสบางสามารถมองเห็นได้นะคะถ้าเราเอาแก้ว แก้วน้ำพลาสติกสีนะคะเราก็จะไม่สามารถมองเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะของถั่วนะคะของเมล็ดถั่วของเรานั่นเองนะคะดังนั้นเราก็เลยจำเป็นต้องใช้แก้วที่มีลักษณะใสนั่นเองนะคะสามารถมองเห็นได้นะคะลูกค้า นอกจากแก้วเราก็จะมีช้อนนะคะช้อนเอาไว้สำหรับตักนะคะตักเมล็ดนะเมล็ดพืชหรือเมล็ดถั่วลงไปทำการทดลองนะคะ หน้าต่อไปนะคะ เด็กๆอยากทดลองแล้วใช่ไหมคะแต่ก่อนที่เราจะทดลองนะคะคุณครูจะให้เด็กๆไปดูน้องบีมเขาทำการทดลองกับคุณแม่ก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาทำการทดลองกันนะคะ นะคะว่าน้องบีมจะทำอย่างไรนะ นะคะ เด็ก น้องบีมทดลองแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเราไปดูวิธีการทดลองของน้องบีมพร้อมๆกันเลยค่ะ
กิสักคะ
<laughs> น้องบีมเขาจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ อันนี้คุณครูเขาให้การบ้านมานะคะ ให้แม่
อืม
มาชวนน้องบีมทำ
ใส่ก็คือเราจะเอาเม็ดถั่วเขียวเนี่ยใส่ไปในแก้ว
อ่า
สองแก้วแก้วหนึ่งเราจะเทน้ำเปล่าอีกแก้วหนึ่งเราจะเทโซดา เราก็จะมาดูกันว่าถั่วเขียวจะเป็นยังไง มา
แม่
เทกันเลย
พอละแค่นี้ก็พอมั้ง
อ่าอ่า
ใส่น้ำโซดากวด
โซดาโซดาตอนนี้น้องบีม
ก่อน แก้วเดียวนะใส่แก้ว
จะเทโซดาใส่แล้วนะเทหนึ่งใส่แก้วหนึ่ง เป็นไงครับเป็นไงเทอีกถึงแก้วพอแล้วพอแล้วบีมพอแล้วบีมพอแล้วบีมพอแล้วพอ อันนี้กำลังพุ่งฟูฟูอยู่เลย เป็นไงบ้างบีมเป็นไงบ้างที่บีมเห็น
เต้นระบำ
เต้นระบำอ๋อ
โอ้ ถั่วเขียวเต้นระบำไง
ถั่วเขียวจะแบบว่า
ลอย
เขาลอยตามฟองนะ
อ๋อ
ใช่ไหม ใช่ป่ะบีม
ถั่วเขียวเต้นระบำ
เออลอยตามฟองขึ้นมาเพราะเขามีกรดมีก๊าซอยู่ข้างในมัน
ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ใช่มันก็ทำให้ถั่วเขียวเนี่ย มีฟองอากาศอันเล็กๆติดอยู่ที่ถั่วเขียวแล้วก็ลอยขึ้นมาได้
อืม
โอ้โห
ถั่วเขียวเต้นระบำ
อันนี้กินไม่ได้นะ
อากินไม่ได้กินไม่ได้สกปรกแล้ว
อยู่ที่เต้นใหญ่เลย
โอ้เต้นใหญ่เลยดูสิ
ต่อไปใส่น้ำปลา
อ่ะมาใส่น้ำเปล่า
ค่ะ
น้ำพีจะเป็นคนลองใส่น้ำปลา
อ่ะเทเลย
ค่อยๆเทครับลูก
น้ำเปล่าจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ครึ่งแก้ว พอแล้วครับ เป็นไงครับ
ไม่เต้นระบำ
ไม่เต้นระบำ
อ๋อ
ไหนบีมดูสิเป็นไง
ไม่เต้นระบำ
ไม่เต้นระบำ
ถั่วเขียวไม่เต้นระบำ
โอ้
อันนี้มันหยุดแล้วอ่ะ
ไม่เกิดปฏิกิริยาอะไรทั้งนั้นนะ
นี่เต้น
นี่ไงยังลอยลอยอยู่เลย
นะ
ตอนนี้ต้องบีมเทโซดาแล้ว ดูใกล้ๆเลย
ใส่อีกใส่อีกเทไปอีกอีกเลย
เทอีกครับเทอีกครึ่งแก้ว
อีกครับอีกครับ อ่ะพอแล้ว
อ่ะพอ
พอแล้ว
พอแล้ว นี่
ดูซิถั่วเขียวเต้นระบำไหมโอ
เต้นระบำไหม้
ขึ้นมาแล้ว
น้องบีมเขาบอกว่าถั่วเขียวน้อยไปไหมเขาเทเข้าไปอีก
พอแล้ว
โอ้โห คันนี้ ขึ้นขึ้นลงลงกันใหญ่เลยโอ้ เป็นไงบีม
เขียวเต้นระบำ
โอ้โห อันนี้น้องบีมเขาไปทำที่โรงเรียนแล้วหนึ่งรอบนะคุณครูเขาให้มาทำกับป๋ากับแม่อีกรอบหนึ่งต้องใส่เยอะต้องใส่เยอะ
มาไม่
เมื่อกี้ใส่น้อยใส่น้อยไม่เต้น
ขึ้น
ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
ให้ลองชนกันสิ
ชนกัน
อันนี้คือ
โอ้พอกระแทกแก้วมีฟองขึ้นด้วยอ่ะ
น้ำเปล่า
ไหนลองป๋าลองดีดแก้ว มีฟองขึ้น นี่ไง เห็นไหม สำหรับคลิปนี้น้องบีมก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ
ก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆค่ะเกี่ยวกับการทดลองของน้องบีมนะคะเด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ ในขณะที่น้องบีมทำการทดลองนะคะน้องบีมได้ใส่น้ำอะไรนะ ใส่น้ำเปล่าใช่ไหมคะอีกแก้วใบที่หนึ่งใส่น้ำเปล่าแก้วใบที่สองใส่อะไรคะลูก ใส่โซดานะคะเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าระหว่างสองแก้วนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเด็กๆดูไม่ทันเดี๋ยวคุณไข่ทำการทดลองให้เด็กๆดูอีกรอบนึงนะคะนี้เรามาสรุปร่วมกันค่ะเด็กๆค่ะว่านะคะ นะคะอุปกรณ์ในการทดลองเกี่ยวกับเมล็ดพืชเต้นระบำมีอะไรบ้างคะหนึ่งนะคะอะไรคะเมล็ดถั่วหรือว่าเมล็ดพืชต่างๆใช่ไหมคะ สองมีอะไรคะเด็กๆคะมีน้ำนะคะน้ำเปล่านะคะแล้วก็ น้ำโซดานะคะ สามมีแก้วนะคะ แก้วจะต้องเป็นแก้วยังไงคะเด็กๆคะ มีแก้วเป็นแก้วพลาสติกแก้วใสๆนะคะแก้วใสอาจจะเป็นแก้วพลาสติกใสก็ได้นะคะที่ทำให้เราสามารถสังเกตเห็นได้นะคะ นะคะทีนี้เรามาไปนะคะวันนี้นะคะคุณ
กิสักคะ
ก็จะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีการบ้านให้เด็กๆทำด้วยนะคะการบ้านวันอังคารของเด็กๆนะคะก็จะเป็นเล่มที่3หน้าที่25นะคะตัวสอสลาเงียบเหงานะคะเด็กๆเขียนพยัญชนะสอสลานะคะก็จะประกอบไปด้วยเส้นวงกลมล้อรถนะคะแล้วก็เส้นลงภูเขาไปด้านซ้ายเส้นน้ำพุแล้วก็เส้นกบกระโดดแล้วก็มาเส้นน้ำไหลนะคะแล้วอีกที่บนหลังคาของ สอสลาเราก็ขีดอีกนิดนึงนะคะลูกเป็นเส้นขึ้นภูเขาไปทาง ขวานะคะเราก็จะได้พยัญชนะสอศาลาหลีสอศาลาพักร้อนนะคะอยู่ริมทางแล้วเด็กๆก็ระบายสีศาลาให้คุณครูสวยๆด้วยนะคะ จบแล้วค่ะทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำการทดลองนะคะ น้องบีมอาจจะพาเด็กๆทำการทดลองเร็วไปหน่อยนะคะน้องบีมเด็กๆจำได้ไหมคะว่าน้องบีมใช้ถั่วสีอะไรคะทำการทดลอง ถั่วเขียวใช่ไหมคะ เมื่อใช้ถั่วเขียวแล้วเนี่ยน้องบีมทำยังไงเด็กๆจำได้ไหมขั้นตอนการทดลองของเขานะคะน้องบีมทำยังไงก่อนคะลูกคะน้องบีม เอาเมล็ดอะไรใส่ก่อนคะ เมล็ดถั่วเขียวใส่ลงไปในแก้วก่อนใช่ไหมคะแล้วค่อยเติมน้ำเปล่าแล้วก็เติมน้ำโซดาอย่างละแก้วใช่ไหมคะ ผลปรากฏว่าเป็นอย่างไรนะคะ นะคะแต่วันนี้คุณครูไก่นะคะจะพาเด็กๆทำการทดลองนะคะโดยไม่ทำแบบของน้องบีมนะคะเด็กๆดูก่อนนะว่าคุณครูจะพาเด็กๆทำวิธีการทดลองแบบไหนนะคะ นะคะรอสักครู่นะคะ เด็กๆจะมองเห็นไหมนะคุณครูไก่ทดลอง แป๊บนึงนะคะ มาแล้วค่ะอุปกรณ์ของเรานะคะ วันนี้คุณครูก็ได้เตรียมอุปกรณ์มาให้เด็กๆนะคะ เห็นไหมนะ แป๊บนึงนะ อุ้ยเสียงดังไปนิดนึงนะคะ นะคะ อุปกรณ์การทดลองของคุณครูวันนี้นะคะก็จะมีนะคะ มีถั่วแดงนะคะ แล้วก็ ถั่วเขียวนะคะซึ่งหาซื้อได้ที่ตลาดหรือที่โลตัสนะคะ ส่วนน้ำโซดาก็ซื้อได้นะคะที่เซเว่นนั่นเองนะคะ นะคะแล้วยังมีนะคะถั่วแดงมีถุงลักษณะถุงแบบนี้นะคะ ใช่นะคะเมล็ดของเราต้องมีอะไรคะ เมล็ดถั่วแดงแล้วก็มีถุงเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ถ้าเด็กๆอยากใช้เมล็ดพืชอย่างอื่นก็สามารถทำได้นะคะมีเมล็ดถั่วเขียวแล้วเนาะแล้วก็จะมีน้ำเปล่านะคะที่ใช้ในการทดลองนะคะ แบ่งตั้งไว้ก่อนนะคะ คุณครู แล้วนะคะทีนี้นะคะวิธีการทดลองเนาะเดี๋ยวคุณครูไก่เอา ไปให้เด็กๆดูคุณครูไก่ก็เด็กๆไม่เห็นนะคะ อย่าไปนิดนึงนะคะ ถั่วเขียวกับถั่วแดงไว้ข้างหลังก่อนนะคะ แก้วใบที่หนึ่งนะคะลูก แก้วใบที่หนึ่งคุณครูก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ ใบที่หนึ่งนะ ดูนะคะลูก ใบที่สองนะคะ คุณครูไก่ก็จะใส่น้ำโซดานะคะ ตรงนี้ใบน้ำโซดานะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ใส่น้ำโซดา นะคะ โอเค นะคะ ใส่น้ำโซดา อันนี้ใส่น้ำเปล่านะคะ แก้วใบที่หนึ่งนะคะแก้วใบที่หนึ่งคุณครูจะใส่น้ำโซดานะคะ ส่วนแก้วใบที่สองคุณครูก็จะใส่น้ำเปล่าลงไป เราทำการทดลองกันเลยนะคะเด็กๆคะ คุณครูจะใส่ น้ำลงไปประมาณสัก เกือบเต็มแก้วก็ได้ค่ะเด็กๆคะ เพื่อเราจะได้เห็นชัดๆหน่อยนะคะพอแล้วนะคะ ใบที่สองคุณครูใส่น้ำเปล่านะคะใบที่หนึ่งนะคะคุณครูก็จะใส่ น้ำโซดา ได้แล้วเนี่ย ก็ได้แล้วนะคะ ว้าว ทีนี้เด็กๆคะเด็กๆสังเกตดูแก้วทั้งสองใบนะคะแก้วใบที่หนึ่งนะคะก่อนที่คุณครูจะทำการทดลองแก้วใบที่หนึ่งจะเกิดปฏิกิริยาอย่างไรบ้างคะเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ จะมีฟองอากาศลอยขึ้นมาใช่ไหมคะ นั่นนะคะก็คือน้ำโซดาเขาจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะมีกรดมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในน้ำนะคะส่วนน้ำเปล่านั้นจะเป็นน้ำบริสุทธิ์นะคะไม่ได้ผสมเจือปนอะไรเลยนะคะทีนี้นะคะคุณครูก็จะทำการทดลองนะคะเด็กๆคะน้องบีมทดลองถั่วเขียวแล้วนะคะทีนี้คุณครูไก่จะให้เด็กๆคุณครูไก่จะใส่นะคะถั่วแดงลงไปนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆคะคุณครูไก่จะใส่ถั่วแดงเม็ดถั่วแดงลงไป นะคะ ในแก้วใบที่หนึ่งที่ใส่โซดานะคะ แล้วคุณครูก็จะใส่ เมล็ดถั่วแดงลงไปนะคะหนึ่งช้อนในนะคะเห็นไหมคะเด็กๆคะ เด็กจะสังเกตเห็นว่านะคะดูใกล้ๆก็ได้นะคะ นะคะเด็กๆสังเกตเห็นว่าเป็นยังไงบ้างคะ มีเมล็ดพืชเมล็ดถั่วแดงนะคะกำลังลอยขึ้นใช่ไหมคะเด็กๆคะ แล้วทีนี้นะคะเด็กๆสังเกตดูใกล้ๆนะคะว่าที่เมล็ดถั่วแดงนะคะที่แก้วใบที่หนึ่งผสมกับน้ำโซดาจะมีนะคะฟองอากาศเล็กๆเกาะเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็มีฟองอากาศลอยขึ้นสู่ข้างบนเห็นไหมคะ เห็นไหมมันก็จะลอยขึ้นนะคะเด็กๆคะ นะคะก็จะลอยขึ้นนะคะทำไมเมล็ดพืชถึงลอยขึ้นได้ก็เพราะว่านะคะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกาะอยู่ที่ตัวที่เมล็ดพืชนั้นนะคะจะทำให้น้ำหนักของนะคะเมล็ดพืชมันเบามันก็เลยลอยน้ำได้นั่นเองนะคะเห็นไหมคะ มี ฟองอากาศเล็กๆนะคะเด็กๆคะ เกาะอยู่ที่ เมล็ดพืชนั่นเองนะคะส่วน น้ำเปล่านะคะเด็กๆคะเห็นไหมคะน้ำเปล่าไม่มีอะไรเจือปนเลยนะคะ เมล็ดพืชจะเป็นยังไงคะนอนนิ่งเลยใช่ไหมคะแล้วก็ไม่มีอะไรลอยขึ้นเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วแก้วใบที่1และใบที่2เหมือนหรือต่างกันยังไงคะเด็กๆคะ ต่างกันใช่ไหมคะเมล็ดพืชเหมือนกันแต่ว่าอีกแก้วใบหนึ่งใส่มันมีกรดมี ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ น้ำนั่นเองนะคะก็เลยทำให้ เมล็ดพืชนั้นลอยตัวเพราะว่า ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้ เมล็ดพืชเบานะคะทีนี้คุณครูไก่ก็จะทำการทดลองกับเมล็ดถั่วเขียวนะคะให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆสังเกตไหมคะว่าทำไมเมล็ดถั่วแดงถึงไม่ค่อยจะลอยขึ้นมาก็เพราะว่าเมล็ดถั่วแดงนั้นนะคะสมบูรณ์นะคะลูกค่ะแล้วก็เป็นเมล็ดที่ใหญ่นะคะถ้าจะให้ เมล็ดพืชเต้นระบำมากกว่านี้นะคะก็จะต้องใช้เมล็ดพืชนะคะอย่างเช่นเมล็ดงาเป็นต้นนะคะเมล็ดงาแล้วก็เมล็ดที่เป็นเมล็ดเล็กๆนะคะก็ทำให้เด็กๆเห็นว่านะคะเมล็ดพืชเหล่านั้นเต้นระบำได้สวยงามมากนะคะลอยขึ้นลอยลงเลยนะคะทีนี้คุณครูไก่ก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้ทดลองเกี่ยวกับได้ดูเกี่ยวกับ ถั่วเขียวบ้างนะคะถั่วแดงพักไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูไก่ ทำถั่วเขียวให้ดูนะคะเมล็ดถั่วเขียวเนาะ คุณครูไก่เอานะคะเอาน้ำนะคะเอาน้ำใส่ลงไปก่อนนะคะน้องบีมเขาจะเมล็ดพืชลงไปก่อนใช่ไหมคะลูกเราเอาน้ำลงไปก่อนนะคะเทน้ำลงไปก่อนแล้วค่อยเอาเมล็ดพืชลงไปเนาะ หมดหรือยังยังไม่หมดนะคะ แป๊บนึง ใบที่หนึ่งนะคะครูก็จะใส่น้ำ โซดาลงไป นะคะ ก็จะเกิดอะไรขึ้นคะเกิดฟองอากาศเกิดขึ้นมากมายเลยฟองอากาศมีลักษณะเป็นยังไงคะเด็กๆคะ มีลักษณะกลมๆนะคะแล้วก็เล็กนะคะ ครูจะใส่เมล็ดถั่วเขียวลงไปลองดูนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะอย่างละช้อนนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ อ้าว เกิดอะไรเกิดขึ้นคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ ไม่เห็นใช่ไหมคะเด็กๆคะ ใส่ลงไปอีกหน่อยสิเอาเม็ดถั่วเขียวใส่ลงไปอีกนิดนึง เห็นไหมคะกำลังลอยขึ้นอยู่ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะเมล็ดถั่วเขียวนะคะ มันเมล็ดเป็นเมล็ดเล็กๆนะคะลูกก็จะทำให้ เมล็ดนั้นลอยขึ้นลอยลงได้นะคะ ได้ มากกว่าแล้วก็เยอะกว่าเมล็ดถั่วแดงนั่นเองนะคะ นะคะ แล้วทีนี้นะคะเด็กๆก็ต้องสังเกตเห็นเด็กๆสังเกตเห็นอะไรที่ แก้วเมล็ดถั่วเขียวบ้างนะคะ ก็คือมีฟองอากาศเกาะอยู่เต็มเมล็ดถั่วเขียวไปหมดเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะนะคะ ส่วนเมล็ดถั่วเขียวในแก้วน้ำพลาสติกแก้วน้ำเปล่านะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่า ยังมีนะคะ ยังมีนะคะฟองอากาศเล็กๆเห็นไหมคะเด็กๆคะเกาะอยู่ ตามถั่วเขียวแต่ว่ามีนิดเดียวนะคะ ไม่ได้เยอะเหมือนแก้ว ถั่วอะไรคะ เหมือนแก้วที่ใส่ผสมโซดานะคะ เห็นไหมคะอ้าวเห็นไหมอ้าว นะคะ อ้าว มีถั่วแดงลอยด้วยเด็กๆเห็นไหมคะเนี่ยมีถั่วแดงลอยขึ้นลอยลงด้วยนะคะ ลองใส่อีกสิ จะลอยให้ไหมนะ อ้าวนะคะ เห็นไหมคะว่า น้ำโซดานะคะจะมีคาร์บอนไดออกไซด์เล็กๆอยู่ตามนะคะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็น ฟองอากาศเล็กๆนะคะอยู่ตาม เมล็ดพืชทำให้เมล็ดพืชดันตัวเองลอยขึ้นนะคะ นะคะ ทำให้เมล็ดพืชมันเบานะคะเมื่อกี้เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามีถั่วแดงลอยขึ้นนะคะ วันนี้นะคะก็จบลงแล้วค่ะเด็กๆค่ะ นะคะ วันนี้เราได้ทำการทดลองแล้วนะคะก็ให้เด็กๆนะคะการบ้านวันนี้ให้เด็กๆไปทำการทดลองนะคะที่บ้านนะคะเด็กๆอาจจะทดลองโดยการใช้ถ้าไม่มีน้ำโซดาเด็กๆใช้น้ำโค้กได้ไหมคะได้นะคะลองทำการทดลองดูนะคะถ้าไม่มีน้ำโค้กนะคะเด็กๆก็ลอง ใช้ลูกอมนะคะลูกอมที่มีรสซ่านะคะอย่างเช่นลูกอมแฮกอย่างนี้นะคะ หรือว่าฮอนนะคะลองเอามาทำการทดลองดูนะคะว่าจะ ทำให้เมล็ดพืชนั้น ลอยขึ้นลอยลงหรือเต้นระบำได้มากมายขนาดไหนนั่นเองนะคะเราสามารถทำการทดลองได้หลายอย่างนะคะใครทำการทดลองแล้วก็ถ่ายรูปนะคะลูกค้าส่งมาในห้องคลาสรูมให้คุณครูดูด้วยนะคะวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย